nó bảo cái eo phân đấy bò tam hen này mân mùn bò bò nó bảo bông eo phân có tam pen bò sài pen pen đồng hạt bảo tam pen bò hạt hành đồng สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสสุขสุคนเนาะบ่าวซีอยู่ในและกระต่างประเทศเด้อพี่น้องกับมาผมมาบอกับเขาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะอยู่ที่เพื่อนน้องเซงกับน้องฮันมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะอ่าพอดีว่าเมื่อน,นั่นเนาะพากันตามมาคุงมาคามเมื่อนั่นอยู่ที่เพื่อนน้องไสพี่น้องเลยเนาะอ่าก็เลยอยากตามมาเบิง่งเพื่อนบาง้างทางเพื่อนนอ้อเงเซงเพื่นเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ นี่ได้เหินผงกระดาษพี่น้องเลยเนาะโอ้สแสดงว่าเผลเห็ดเหอนลังใหม่ได้หน่เนาะพี่น้องเลยเนไม่เป็นคะเจ้าอ่ามากับน้องไซพี่น้องเลยเนาะทางน้องไซเป็นมือกล้องให้เนาะอันนี้เือนเราหากระเห็ดใหม่ๆได้หน่น้องน้องไซเนาะเลยเหอนลังนั้นล้มแล้วเอาตะกี้เือนเราอยู่มองใดค่ะมองนี่มองนี่นะแมนแต่เือนเราล้มแล้วล่ะ กับเจ้ากับบุมีเฮือนอยู่แล้วก็เฮ็ดไม้เฮือนเฮือนล่มแล้วก็คือแบบเปิดไปหาไม้หาต่อแล้วมาเห็ดไม้ป่ะเลยอ้เสารกับบุ้ปั้นได้แน่น้อนใช่เนาะเลยเสาร์กจะกดเนี้ยนิดนึ่งนิหน่อยเนาะกดได้แล้วแหละบุได้หน่อยกดเลยฝั่งนั้นก็กดป่ะเอาเปล่งนองๆขดท้าวกระถิ่นเนี้ยอยู่บ้านเนาะกล้าเร่งเร่งมาสิโอต้องตามข่าวเนาะสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะ ตำข่าวบ่อีละ่ะน้องเซงกับน้องฮันบอกเสื้อสีสพูซื้อฮันนี่บอกเื้อฮันละไ่าบอกฮะเอออนุ่งน้เด้ลูกเด้ออ่าปีเลยน้องฮัน12บสน้องเซงเด้ย11สิบเน้องน้องไกจกปีเลยย้์ฮใไซว่าสีรึมกันไวดีเจ้าสิบสามเนาะ เมนบ่เท่าได้นะบอว่าบ่เมนสิบสิบสองเนาะน้องชายสิบสองปีอยู่ไหนลืมไวัยเลยเนาะบอเลิฟเนาะบอว่าย้ยโอเคเนาะเขาให้ปีนี้บ่นี่ล่ะน้องฮันเขามาคอยประจ้านไปหาบจ้างก็คือแบบไปเอาบ่เวลาสีมาก็ตามแบบนี้เนาะเป็นอะไรเนี่ Mười lèo bằng Bây tam bằng mắt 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 cứ mắt mắt cứ bộ mắt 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 มันบมมุนบ่บ่น้ำเวาเบิ้งเอลพึ่อตามเป็นบ่ใช่เป็นเป็นน้องหัดนตามเป็นบฮัทพันอน้องน้องันใกล้สิมุนเลยเนี่เนาะเดยวจะเอาไปพัดมาเนาะเนางเถือแจ้งแจ้งอะไรปะมปะกรอกัรนเอคนข่าทุ่ละ อ่ามันปากมันเฉียนน,นะนั่นออกเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องครับเนบ้าเนบ้าคนเตี้ยต้องอยู่ฝั่งนี้คนเออเป็นคนสูงต้องอยู่ฝั่งนี้คนเตี้ยจะต้องอยู่ฝั่งท่านเปลี่ยนเบื้องบ,บ่บบเ,งเ,เป็นพิษเ,<อ>เบื้องแล้วไปสิพ่อหื่อยื้อยน่อยเลยมือนะ่อยเราท่านทีไรคือแบบมันจะได้ความรู้สุก พื่อจะได้กินข่าอ่ะเป็นอะไรความรู้สึกมือมือมือยากินข่าเมาด้น้องชายมีบ่เข่าเมาข่าเมามวเดอบ่มีมีบ่มีแตเข้ากลับ FC บ่งลมการรุน่จ้าบูเลี่ยงไก่บ่น้องฮันเรื่องเจ้าบเลี่ยงเกาะหิ้งห่องได้แหะ โมหนึ่งเลยโอ้โมหนึ่งอยู่บ้านได้บ้านโด่งไปบ้านโดงโหเดี๋ยวเมนี่คือโบเห็นไปสิโบมีน้ำมันรถโยขับรถไปเองบอกอ๋อบอกว่าเก่งไหมขับรถขับรถไปไหนนี่โบมีน้ำมันรถแล้วบดใบทราบดิบดโพน้อ

น่าตาคือแตกต่างกันทุกบอวคือวได้คือกันปรนไดนมีผู้ชายนําบอว์ขมันน้องเราป้าบอว่์มอวมอว์นี่น่ะดังโด่งมอวนี่ยิ่งดไหนยิ่งจุดไหนดีงามมอวนี่ดังคันเสื่อมดังนี่งามเลยเพิ่นนี่ปากก็งามเลยน้องชายว่าเพิ่นผู้นี่บอวถือว่าไปเขาหงเฮียนน่ะ คือไอ้เล่าเนี่บ่ไอ้คนนี้บ่น้องลองหั่นสิบบอกลองหันนี่บ่อกเอาพัดน้องหั่นเดี๋ยวว่าคือไปลองพัดงบ้างเอาพันเฮียได้เอาพัดก็เป็นเฮือนเฮ็ดดีๆได้เข่าเฮียบมาได้กินได้เหมือนนี่อันนั้นอุ้มบีสังเกตยะจ้าดาวไอเวอร์ในให้เราอุ้มให้เราพัดหน่อยเดียวพอจังไงสิบบ่ได้กินเข่าให้เะบายวว่าอะไรพัด ให้มันลมพัดไปพุ่นเณยงเอ้ยเอาเียงเอ้ยนี่ี่เห็นเขาบ่ยืนตรงโต๊แม่ยืนไม่อย่างแบบนี้กินซื้อไยืนอะไได้ยืนเหมืนกันแมนเอามายืนหันผ่นอยู่บ่บ่ผ่านาะ ันรที่มันกินนี่เอ้ยถึงเห็นออกระบาดตัวนอขันนอเป็นยังไงวะเขาคือบทขนาดปะมาเดี๋ยวพาสิพัดให้เลยไหนอยู่ให้เพื่นพัดอาหารเอาอาหารเออโอ้แบบนี้เนาะคนเคยพัดโอ้โหช้วยใกินเข่าตะละมิดน้องเอ้ยเออ ปลาโซ่ความสาเกเนี่ยพัวเลยคอยบอยาาโซความสมาทเ,เกินจงไงเข้ามันสิหกมืนโอ้แม่น้อ,นองแก๊สกูปบันสว่นนสวนมาตเตอรเซอร์มาเต,าตอ้าตอ๋อนี่คือแบบการไม่ก่อนเนาะ เราจังเอาตอนนี้เทลงไปนะคะรับว่าตอนนี้ไปพัดไม่เอากรอสิ <c oughs> ไหนมามาหัดมาเซงเซว่าเราลุกขึ้นเวียดโมเมนต์ี่เราอยู่ไก,กลเวียดซื้อ,อ,อแมนเราอยู่ไกลเวียดซื้อไพ่ว่าลุกขึ้นเวียดเอาเขาว่าลุกขึ้นเวียดเราอยู่ไกลเวียดซื้อโมเมนต์ลุกขึ้นเพราะเซงจะว่าภาษาเวียด <c oughs> เป็นบอเป็นอันเกิมไปบาอย่างฮะ บ่มาม่หนวกตะตัดอแบบเลยบ่าทันไ,ไหนี่อันเกิมก็ไปมากินข้าวเลยเออกออปเก่งยุทสัร์เาว้าได้อาบํามตาเนื้ออาบํามก็เจ้าว้าได้ไดบได้ตำเนื้อตาเนื้อ,อแบบคก้ายไขคือแบบเวลาฮอปลิมนไปยังน,น,นี่ว่าได้ไดไดอ่ะปลเลยแมนบอปลเลยปลาอยวนละปลเลย หัดเมยเลยกระดาษนี่เืลอยนี่หูกระดักจ้าว่าได้บ่อไอ้น้องน้องหัดบ่เว็นเดบ่เป็นเวียดคือว่าบ่เว็นคือว่าอยู่ใกล้เวียดตอนนั้นอยู่จักปีอยู่คุณตั้งแต่น้อยไปแต่แต่นูรุยกี่ปีบ่แต่ตอนเจ้าเกิดบอแม่นตั้งแต่เกิดแล้วบ่จำเจ้าอยู่คุณ เจ้าเกิดอยู่ไสซะก็อยู่พุ่นอยู่พุ่นจุ้มเจ้าอยู่พุ่นน่ะ9ปีแล้วก็ย้ายให้ก็ย้ายมาอยู่บ้านนี้บ่ไป9ปีเอ้ยเไป9ปีนี่จปีนี่น่ะใช่บ่บ่ว่าบ่ดนนี่ด้ซะเนาะบ่ดนบ่ดนประมาณปี2ปีเนาะประมาณนี้เนาะแม่นบ่่เบิ่งในฮุนี่เฮือนเพิ่นคือใหญ่ไว้เบิ่งตัวจริงคือน้อยเนาะอืตะกี้นี่แหงลมบ่เนล่ะยเออ แล้วก,ก็เห็ดนผะสมแซมใหม่นะเอาอย่างไ่อยเนาะแบบว่าพนะนะากันาหางเงินเนาะปลูกเพื่อนได้ล้างสำนีเนะ่เดนะีเนะ๋ยวเออสุ่มราวก็ได้เอาไม้เพิ่นเห็ดกันไม่ไม่อยังกับคือพิู้หู้แนละ้วพ่น้องแบบว่าเผลเก็บเก็บไปหาเอาอยู่ปุ้งอยู่ป่าเนาะแบบว่าเป็นซุ้มเป็นช,ชาวันน้องแค่นาะเลยอันนั้นพ่อรถบ่อเลยนะใดบ่นดังไฟบ่อขี่กระไพ่ บ่มีเงินเติมน้ํามันรถเฮาบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ํามื้อนี้เนาะน้องหันเนาะได้ยะเอ้ยฮะเสียงเอ้ยเมื่อยในจันทร์นั่นแลเพิ่นอันตําข้าอันนี้้องลีนี่เนาะ้องเนาะน้องันเนาะลน้องน้องอันน่ะน้องเซงนี่บ่บ่้องบันใดแว่าตําก็คือยอให้เบิ่งด้เด้อจันอยเด้อัดเป็นบขอยัออกบ่เด้ เอาเอาไม่ดังพาดเป็นบ่อจึงสั่งอาบเลยคนตำนี่ข้องเราตำดูอันนี้ตำขึ้นหุนก็โตบมดเอ้าแบบนี้นะเขาตาำนะบ่าวู้ยังเลยเอ้าบ่าวตำขึ้นแข็งมาติดตำเซ้งเอ้ยมานาบ่าวติดตำให้พ่นในที่ผักนาบ่าวให้จะพ่นผักนี่พวกนี้เออมาแม่เจ้าเจ้าก็มาบ่าวปบานี้เออ เด้อนับก่อนเด้อน้องเจ้าเออเดี๋ยวเออเจ็บเอวได้บอดได้กลมแบบนี้นรงชายเน่ะเลยไปยงมกไปเอวไม่ไหวจนอยเห็นน้องชายมาเปลี่ยนหนึ่อยมาอยงเล้มาเขาตำมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนงนาตำอีกว่านับาเมือนับบาิบก่อกางเกางเยองเอ้ เคยตั้มบทนาตคตัมต้มยู้แต่แต่ตั้มบทนาเก่งปันเลยมือเลยตั้มจังแต่น้อยเลยเลยแต่เขาตับนี้มันเป็นจังไรแอลเขาก็อ่อนมาใส่เฮียเด้อเอ้าเอาเน้า,าห้องก็ลุงบอกใคร<ะ>ห้องเจ้าห้องหรือเปล่าไม่ได้ยินเลยเจ้านี่เนาะ ได้นห้องพอบ่าจำไม่จะอยากออกนะน้องชายเอามาเอาไปคอยทามอรุ่นเดียวกันกับฝอน้องชายเี้เอยเนาะบบุญคงแวบบญคงกันเลขสามสานึ่งนี่แหละประมาณนี้น้องชายเนาะหนรือประมาณนั้นสามหนึ่งองหน่ละพฝอจมาบ่าไปส้าสามสิบห้าปีแล้ว ลุงแก่แล้วลุกเอินใจกระโรมค่มะว่ามาไมา่เฉยตามเห็มันแลกเนี่ยมันมันเลอะมันนีมนนมน่มาเบิง้งรูน้นี่พี่น้องอ่ะน้องน้องฮัทเอามาให้เบิง้งให้เอฟซีเบิง้งนี่เดี๋นี่พี่น้องมันใกล<า>้แล้ว,วอีกตามอีกประมาณอีกเธอหนึ่งเนาะมาใช่นหมตั้ม <c oughs> ลงลงเลยนี่มานจะเบิ่งเราตาว่ะดีมันจะแหลกหมนี่แบบไม่แบบ ม่ือเนาะตัดเกาช้นแม่่มาต่้ต้องโตไปเลยปะเอามานี่ในบ้าตำซักหน่อยแนนอนเลยตัดหน่อยมาบุ่โซคาสี่เรากันชเอาแ เช๊ไม่ละอือโ,โอาอมาเสงยืนใจกันว้าวันนี้ทำมมเป็ดนี่เลยไปไปกูกลำมาจากเว้ยเอาเถปวดคอเลย <c oughs> ลลน้องฮัดนี่ตำคือประสบการณ์เรามีมนี่น น้องไสคิดเห็นตอนน้องไสไอ,อมาแรากๆอยู่พูนอยู่เทิงปุอยู่จะเคลื่อนไพลอยู่บองหันน้องเนาะที่เขาไปจะแจเครื่องนะกลับมากับบอลีตอนนั้นนะครั้งแรกเลยมาเจอกับน้องไซเจ้าเฮียนหมหนึ่งเนาะไปแต่ละเมือ่อไปกับไผ่ไปองเฮียนอ่ะน้องไปกับหมูอ Vai dây chỉ bắti hát đi Hiểu rồi T ASMR Vllä K footage Em em Quả Vox Cái gì vậy เสร็รบบันเส็ดอือบอกให้เราตกใจเห็ดแอลอ่อนๆที่เนาะอือเออนี่คนคลองนี่นี่นี่เข่าออกเบิ้ดหน่อยนี่เอ่อ ไก่บ oh, ่มากินเนาะไก่บ <zk> ่มีบ่เท่นี่โอ้สุดยอดเลยโอ้โอ้สิคือมันเป็นยังนะแลอิดหอยิทําิให้ให้ข้าืออกบ่

บบชด้วยเนาะอืมให้น้องอันนี้ตามไปนี่คนคองผัดนี่สุดยอดเลยน้องเพ็นแค่11ปีนะพี่นุ่ยเนาะอ่านออกเขียนเป็นอยู่ปะอายุ11ปีอ่านออกบ่เฮ้ ເອົາໄປຮ່ອນຫມໍລະบ่ວ່າຊິອ່ານบ่ອອກຍັງบ่ອອກບໍອ່າແມ່ນໂຕຊິຫນ້າຍັງບ້າລະວ່າອ່ານອອຂນປັນລນເປັນູຕອ่ອພຍຍາມຕໍອງໄຊກໍປີໜນປມໍລະໄມອນบ่ມบ่ປັ

นชายนี่บ่ได้ตัมแ้วของมือนี่ตั้มันสิบ่บราต้มอยู่บ่เาเอาเพียงบึกจังหวะไปูดเลยูดบล้วบ่ขาวเจ้าชายยังยังบรแล้วบ่มือแตกเลยมือแดงนะใ่เจ้ามือเจ้า เียบได้ราเป็นยางเด้อมือเราเราเป็นมวยเนาะเรากำมือได้แน่นนะขออนุญาตมาเนี่าเราตำนี่ก็เห็ุแบบปล่อยไปทำตามธรรมชาติน้องชายน้กงชายใหญ่เลยได้พี่น้องเนาะใหญ่เป็นเช้าแล้วน้องชายพี่น้านี่ก็เต็มเพล็กและพี่น้าเนี่ยฮะยังเต็มเต็มตัด จุม่มระบ,บาวเข่ามาน้องชายยังบ่ได้ใหญ่ป่านนี้แม่ยังบดสำนึกสำน,น้องฮัทหน,น่อยก็น้องฮัดอีกอคือว่าแล้วคนกินเข่าขมือนะน้องชายนาะกินเข่าขมือก็ใหญ่แล้วเนาะอย่ากระโดดหางก็ตั้กล้วยอืออย่าจะเราให้เจ็บไปครับอืมไปจัน บาทสุดท้ายบ่บัะนี่นะหบ่แมนเลยพัดนี่ราคะบาทสุดท้ายแล้วเลยเหม่อบอสาวเฉยๆอ๋อยัดไปอยู่เวียดลายกักเว้าภาษาเวียดเน,ะะนเาะาแบบตะกาหู้อยู่น้อยนึงเนาะ กบลเก่งเด้อน้องเพิ่นบุบ่ได้เสาโวโวคือน้องไทรน้องฮันนี่สุดยอดเลยฮะน้องไทรที่เริ่มแล้วเล่าแบบบุตรมีท่าที่ว่าสิแบบหายใจแบบคือฐานถือฐานอันนี้เนี่ยมันรู้อะไรอย่าเง้ยมวยมวยไฟนี่คือขาจะพิชไฟเนาะ อันนี้ล่าล่าใชพี่น้องเบิ่งน้อง,องไช่ด้วยนี่เออแต่ว่าเรากับเราก็กเก่งเราใช่เนาะแบบเราแบบบวชคอยอยากเมื่อยนะคือแบบคอยนี่เวลาตั้มวไวนี่แบบหายใจแทบสิบมติดเลยพี่น้องเอ้ยหายใจก็ติ๊ดแต่มันแบบว่ามันเมื่อยเห็นด้เมื่อยก็บ,บ่ได้เมื่อยเบาหนาเบานี่แหละเบาเฮานี่ก็เมื่อยเมืเอ่อยธรรมดาเมื่อยธรรมดาเนาะ อ่ะอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนเ,าเนะเาะพี่น,น้องเยเนาะเมนบอไซด์ด้วยมันแบบนี้เนาะนบบนต้นไส้ไบบเป็นเข่าใหม่ใช่เลยเนาะอันนี้เนาะเอาบบข่า,ขาตั้มมันก็นจะประมาณนี้แหละมันก็นจะเป็นมิดมิดบ่อยากเต็มหมาเต็มหน่วยบันไดมันอยากฮักใช่เลยเนาะวิตามินสูงมาต่อไปวิตามินสูงเนาะนี่แหละสาเหตุของจึงงามมาต่อไปละเออเออไปพัดบันนี้น้องชาย น้องฮัทน่องสิบฮัทใช่พัดเลยให้ตาให้ตาอีกให้ตาอีกอันนั้นแย้งนี่ลึกข้างยาวเปนอะไรลึกก็ได้ที่เอาห้ามบ่เลยนั่นแหละเอาห้ามมดปีนี้ก็บ่ได้อะต่อไปละอตคนนทเ่บ่ได้ดอกพัดถิ่มด้วยอือบ่เป็นยังดอกคนต้องคนถนัดเท่านั้นพัดวันนี้น้อง คัดเอาอยู่นี่บอ๊ะใกล้มากแล้วบาทนพี่นลลนะ้อยเนาะมันได้เอ่อมันมาเห็นด้วยฮะ แบบไรแล้วเบาเนี่ยแล้วเบามีพาาจะเอานมบ่บ no. no. no ่เ no. ป no. no ็นเนบ่เป็นมันสูงลงมาลจะนอนชิต๊บบอลบาบ่เป็นมันอันนั้นแหละพี่น้อยเนาะโอมัน ได้แล้วพี่น้อยเนาะยังเหลือแต่น,น้อยหนึ่งนะเนาะการหั่นมีแต่เก็บออกอย่างเดียวเนาะเก็บออกแบบว่าไอ้โตที่ว่ามันเป็นนั่นนะ่ะพี่น้อยนะเนาะมันเป็นกากนะั่นเก็บออกวันนี้โบอยากซ้นบันไดเนาะเพราะว่าเพิดโมคอยได้ได้ตาบันไดนี่ผู้นี่เนี่ยเก่ง,งนะเฮงเนาะสุดยอดเลยเ อันนี้อีกบันส่วนบันส่วนสบายดีเด้โอโอ,อ้ยเจ้าก๊อดเจ้าก๊อดเออเก็บเมียนใช่เก็บเมียนไก่นะไก่ผู้โอกเจ้าน,นะวัลาอันเป็นาทก่อนอ๋ประมาณนี้เนาะพี่น้องอ่าเข้ากา็ได้เนาะไม่อนใช่ใช่เหมือนพัดก่อนอ่ะพี่น้องเอเน,นาะตอนนี้ก็สิคโอโตแล้วเนาะตอนนี้ก็ น้องหันเนาะเราก็ตำเข้าวแบบสุดยอดเลยพี่น้องยอมหับแบบเวลาตำนี่คือแบบคนมืเมื่อยบางอย่างนี่น้องแบบกับเจ้าเจ้าชินเนาะแบบว่าเราเคยตำมาหลายเลยนะพี่น้อยเนาะยามเศร้าเดี๋ยวเจ้าตำตลอดบปลูกเจ็บป้อเจ็บเจ็บกี่เจ็บกี่เฮียนท่านเศ้าตำก่อโอเคอะเนาะย่ามเศร้านี่คือแบบไปตลอด เอ้ยโมเมนต์บอ่าไปละบานเราตามตลอดเราก็เลยบ่เมื่อยไปหน่อยเนาะก่อนไปโรงเรียนเพิ่นกระตัมก่อนเราจะไปโรงเรียนเรากระตัมเนาะตอนแรกกระตัมมีบอกเข่านี่แม่แม่แม่เจ้าไปหาหัดจ้างบ่อกหัดจ้างแล้วเอาเขา่าเอาโบแดงเงินบอก่มเจ้าโบได้ปลูกเข่าบ่ บ่ม <ítulo> ีไฮบ่มีไบ่มีดินเลยบ่ได้บ่ได้ไปนํามีแต่ไปหาจักรเพิ่นเนาะอัน่อยอั้ลค่ะบ่ได้ซื้อข้าวโลกินบ่ซะละแม่คาัจหมดาบ่สาีนี่อันมาจักเทื่อซั่นน่ะจองเทื่อบ่หรือว่าเทื่อเดียวเทื่อเดียว เราทำไมเนี่ยมินป้าเขาไหมจึงหอมประมาณโลหนึ่งเลยนี่ยประมาณโลเนโอยเขาไหมเนาะหอมอมเน้อยเนาะลาบาอยากกินบอกเขาอันนั้นเขายังเขาเมาบขาเป็นยาเขาเป็นยัาเขาเมาเดี๋ยวเขาจะให้ทานอื่นเขาเมามันยังมีอยู่บ่มีเดี๋ยวเขาจะให้ทานลาบาเด้อโอเคอ่ะลาบาเอาเงินให้เด้อนละเด้อเนาะ เป็นเงินเท่าเองเนี่ยแหละพี่น้องแบ่งให้น้องเลยเด้อเพื่อนน้องอยากกินกระหรอกกระแลมเพื่อนตำเมื่อยเนาะเอาจังได้ก็ขอขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีประตูทุกคนเนาะเมื่อนี้กะแม่เวียนมาแารกครอบครัวน้องน้องแันเพิ่นพี่น้องเป็นเอื้อยของน้องเซ็งเพิ่นเนาะง้อเเนาะจ้าเนาะแบบนี้เลยเนาะตำเข่าแบบบ่มเมื่อยเลยขนาดเขามาตำซอยแบบยัง เมื่อยพี่น้องเลยนะเขานะ่ะแบบว่าเฮาบ่กคอยได้ <c oughs> เห็ดนะพี่น้องเลยนาะบ่กคอยได้ตำได้อยนะ่างเนาะไปใช้พี่น้องไ้พบ <c oughs> พ่อกันใหม่เด้อสบายดีเด้อเอฟซีเด้อไปโดย